สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งค่ะ มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นสิมาเฮ็ดแป้งพิซซ่าว่าซั่นเพิ่นว่า อืม เพิ่นอยากกินพิซซ่า แต่ว่าเพิ่นบ่อยาก อั่น ซื้อพิซซ่าสำเร็จเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากเฮ็ดกินเอง เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากเฮ็ดไว้ แต่มื้ออื่นนี่เพิ่นสิให้แม่บ้านเฮ็ดให้กิน แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแป้งไว้ก่อน แม่บ้านขี้คร้านเฮ็ดให้ ขี้คร้านนวดแป้งเนาะค่ะเนาะ ให้เลาให้เลานวดเอง ให้เลาเฮ็ด เพราะแป้งพิซซ่านี่ต้อง ต้องเฮ็ดไว้มื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นขึ้น ให้เพิ่นแป้งเพิ่นขึ้น เราจั่งได้มาเฮ็ดแผ่นพิซซ่า ถ้าเรา อั่น เฮ็ดแล้ว ผสมแป้งปั๊บ นวดแป้งปั๊บมาเฮ็ด มัน มัน มันแป้งบ่ขึ้นนะคะเนาะ มันบ่นุ่มค่ะ บัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้ตั่วบัดนี้ เฮ็ดไว้มื้ออื่น ยายก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นกลับมาจากทำงานเพิ่นก็สิได้กินตั่ว เปีย เพิ่นซื้อมา <laughs> นี่ <laughs> บักอนานัส บักสับปะรดเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดฮาวายว่าซั้นเพิ่นว่า เพิ่นกินเป็นแต่ฮาวายล่ะพิซซ่าก็ได้ อันอื่นเพิ่นก็กินบ่เป็นดอก มักตู
Was?
ไฮไฮวาซาโอราคาลวาซา
War lauwarmes Wasser.
โอ้ ร้อนนิดๆน้ำอุ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
Muss die Hefe auflösen.
อืม เพิ่นนั่นเอายีสต์ใส่อยู่เนาะค่ะเนาะ อืม อืม อ่ะ เพิ่นสินวดไว้ ไอ้ขี้คร้านนวดให้เลา ขี้คร้านนวด ฮะ นวดมึงก็น่าเท่ากันเนี่ย ล้างไปละมือ หันชุนวัดชุน <laughs> มองหน้าเลย <laughs> ถามมองหน้าเลย โอ้ย มัน มันได้บักหลายแผ่นพุ่นเดะ มัน is gross นี่ อันฮัดไตรพิซซ่านี่
Dann gibt's halt drei Pizza.
เออ แม่น บ่ต้องกินแนวอื่นดอก เพิ่นผสมแป้งเด้อค่ะ เพิ่นบ่เอาแป้งขาวเฮ็ด เพิ่น เอ่อ เอาแป้งขาวกับแป้งดำมาเฮ็ด เพิ่นบ่อยาก อั่น กินขาวๆปานใดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอาแป้งสีดำๆมาเฮ็ดจักหน่อย ผสมกันแป้งขาวกับแป้งดำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเลาสิเฮ็ดบัดนี้ อ่า บัดสุดท้ายก็แม่นยายนวดคือเก่าหั้นล่ะ แต่ว่าอันนี้ให้เลานวดไปซะก่อน ยายขี้คร้านไปจับไปบาย อ่ะ นวดไป นวดไป เอา <laughs> ผลสุดท้ายก็ลงแผ่นแป้ง <laughs> คือบ่น้อบ่แม่นข่อยสิไปเฮ็ดให้บ่ซะน้อบัดทีเนี่ย คือบ่เป็นตาคือแต่บัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ เฮ็ดจั่งซั้น แม่นข่อยไปเฮ็ดคือเก่าติบัดทีนี้ บ่แล้วพี่น้อง บัดสุดท้ายก็แม่นยายมานวดคือเก่า เพิ่นนวดเพิ่นอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดแล้วนวดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย บอกแล้วว่าให้ข่อยเฮ็ดให้ข่อยเฮ็ดคือที่แรก บ่เอาแล้วนี่มันบ่เข้ากันแล้วเอาออก พอแล้วแกนุก เพิ่นนวดพอ แป้งเบิดทันมันแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าแล้วตัวสุดท้ายก็บ่ม่มข่อยคือเก่า มันบ่นวดยากเลยนวดแป้งพิซซ่าซื่อ แต่ผู้ชายมันเฮ็ดบ่เป็นนะเนาะแต่ว่ามันอยากเฮ็ด พูดเอาเทเลอร์มาบัดนี้
Gleich.
ได้อะไรได้กี่ก้อน
Läuft das noch? Bahn, der, mu der muss doch erstmal ziehen.
Ja. Hä?
Der muss erstmal gehen. Das ist Hefeteig.
Ja, ich weiß schon. Und no.
Der muss, muss erstmal. Kannst es
อืม
den Rest da hinten kannst du auch mitschneiden.
บ่พอแล้วแต่นก นี่ฮะ เพิ่นบ่ให้ตัดเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นแผ่นใหญ่เลยว่าซั่น เพิ่นเอามาใส่นี่เพิ่น บัดนี้เพิ่นก็สิปิดฝา
Scheißdeckel. Na, ich hab das doch, ich hab's dir doch,
เอาเ ฮ็ด เฮ็ดแบบใดนั่น
ich hab's dir doch gerade hingelegt.
เอา โอ้ปิดสู้ สู้มาขึ้นเออสู้
Nicht zuknipsen, ein bisschen.
อ่ะไปบัด
Oh, schön.
อ่ะ เผื่อหมอขึ้น ปิดหมอขึ้นอืม
Das ja, ich tue morgen früh runter, okay?
อืม แล้วแล้วพี่น้องอืมอยากนวดอย่างดีนวดบ่เป็น อืม บัดสุดท้ายก็แม่น แม่บ้านเฮ็ดคือเก่า อืม นี่แหละจ้ามื้ออื่น สิได้กินพิซซ่าเนาะค่ะเนาะ เอ็นนี่เป็นอันแผ่นแป้งมันเนาะค่ะเนาะจากช่องอีสานฝรั่งค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ